วันนี้ถ่ายกันแบบมี prop หนานิดนึงนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีหนังสือกองโตมาตั้ง
อ่า ใช่ที่เราแต่งเองทั้งหมด
ใช่เป็น
<laughs> เป็นนิพนธ์ของเรา
ผู้เขียนนี่คือมาด่าละนะฮะมีเหตุเหมือนกันที่ต้องเอาหนังสือเข้ามาตั้งเพราะว่าอะไรคุณฟิล์ม
ใช่ การที่เราพูดทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการที่เราอ่านมาแหละมันก็มีข้อมูลอ้างอิงประมาณนี้ท่านเหล่านี้ที่เขียนหนังสือมาก็คงจะไปค้นคว้าตามหลักฐานชั้นต้นชั้นรองใดๆมาจึงออกมาเป็นคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่า
อืมอืม อืม อ่า อ่า อืม ใช่
คัดกลั่นออกมาคัดหลังออกมา
ใช่ เราคัดหลังไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่คอนเทนต์
กลั่นออกมานะครับ
ฮะ มีอะไรบ้างฮะจะได้เผื่อทุกท่านไปศึกษากันต่อครับ
โอเคอย่างเล่มนี้วาทะเล่าประวัติศาสตร์เนาะอันนี้ครับแทนที่จะเอาเหตุการณ์นะมาเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ
อืม ครับผม ครับ
ก็เอาโค้ดมาเป็นตัวตั้งเลยแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ ที่เป็นที่มาของประโยคเหล่านั้น
เออ
เช่นลูกคนนี้รักมากจะนุ่งขาวให้อะไรเงี้ยครับผมหรือว่า
อืม อืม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 
ไหนบอกว่าเราจะมีบุญได้เป็นกษัตริย์ไงนะครับ
รู้สึกว่าเราจะสามารถดึงมาเป็น TikTok ได้วัน100 กว่าตอนเลย <laughs> ครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าเล่มนี้ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเพราะเราจะได้อ่านน้อยลงอย่างเงี้ยครับผมมี
ถูกต้อง ขอบคุณ ขอบคุณผู้แต่งนะฮะ
เลาะวังครับเล่มนี้จริงๆเลาะวังเนี่ยมีหลายเล่มนะครับจะมีปกน้ำเงินปกชมพูอันเนี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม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 
ฟิล์มเลือกเล่มที่ว่าด้วยเรื่องพระราชโอรสพระราชินีดาและพระบรมวงศานุวงศ์
ครับ
นะครับมาที่จะสรุปเรื่องราวสำคัญ
อืม
โดยละเอียดนะวันนี้ที่เราจะพูดกันก็มีหนึ่งเรื่อง
อืม อื
ที่ได้refer
ม
มาจาก
อืม
เล่มนี้ด้วยนะครับผม
ฮะ ชาวเน็ตจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะว่าเฮ้ยพูดเอามาจากไหนครับ
เนาะ ถูกต้องครับ
เลาะวังมีอยู่ในเลาะวังนะครับ
ถ้าตีก็ปฏิละวังนะครับ เล่มต่อไปนะครับเอาเล่มนี้
<laughs> อืม
skip ไปดีกว่าใช่เร็วๆนี้นะฮะ
เดี๋ยวเขางอนอ่ะเล่าให้เขาฟังนิดนึงฮะ
เอาล่ะเล่มนี้นะครับชื่อนายในนะครับ
อ่า อู อ่า
เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งอาจจะไม่จารึกในพงศาวดารหรือในพระราชหัตถเลขาใดๆนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นการเล่าประวัติศาสตร์ในอีกหนึ่งมิติ
ครับ อืมอืม อืม
ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่6 นะครับ
อืม ค้างไว้แค่นี้
นะเรื่องรักๆในวังหลวงนะครับ
น่ารัก
อาจจะเป็นหนังสือที่ formal น้อยลงมาหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็เล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ความรักของพระมหากษัตริย์นะครับในราชวงศ์จักรีแล้วก็เขียนสรุปออกมาได้ดีทีเดียว
อืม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  อืม อืม ครับ หรือถ้าอยากให้เล่าเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันเพียงเท่านั้นนะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับ
เอาคอมเมนต์มา นะครับ ต่อไปเป็นประวัติต้นรัชกาลที่6นะครับไดอารี่ของรัชกาลที่ 6ที่พระราชทานให้เจ้าพระยารามราคม
อืมอืม อืม อืมอืม่
ที เป็นพระสหายแล้วก็อัครมหาเสนาบดีท
ครับ อืม
ี่ สนิทนะครับผม
อืมอืม
ก็จะเล่าถึงความรู้สึกของพระองค์ที่มีต่อพระบรมวงศานุวงศ์
ครับ อืม
มีต่อ เสด็จแม่ของท่านนะครับสมเด็จพระศรีพัชรินทร์หรือความคับแค้นพระราชฤทัย
ครับ ว้าว
ของท่านที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นเรื่องการตั้งงบประมาณในสมัยรัชกาลที่6หรือว่าเป็นเรื่อง
อืมอืม อืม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 
ความรู้สึกที่ท่านมีต่อเจ้านายองค์ต่างๆเช่น คดีพญารกา
อืมอืมอืม
ที่เป็น คดีที่เกิดขึ้นในปลายรัชกาลที่ 5 ที่ทรงบันทึกไว้ว่าเป็นเครื่องบั่นทอน
ครับ อืม
อายุของรัชกาลที่ 5 พูดว่า
ว้าว
คดีพญาการเนี่ยทำให้รัชกาลที่ 5 อายุสั้น
เล่มนี้คือเล่มที่เอามาทำเป็น insert ในตอนหนึ่งด้วยแฟนคลับน่าจะเห็นนะครับว่าเป็นรูปไหน
ใช่ไหมครับเล่มนี้
อืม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 
พงศาวดารในสมัยรัชกาลที่ 5 จริงๆสำนักพิมพ์เนี้ยทำ
ครับ อืม
พงศาวดารของรัชกาลที่ 1 2 3 4 และ 5 ออกมาด้วยจริงๆคิดว่าน่าจะมี
อืมอืมอืม
6 7 และ 8 ด้วยนั่นแหละแต่ว่าเท่าที่เจอเนี่ย
ครับ
เจอแค่ 1-5 นะครับที่
ครับ อืม
อยู่ในเชลฟ์นะครับตอนนี้
ใครเอ็นดูเราสามารถส่งมาได้นะฮะ <chuckles>
ใช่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 ที่เราเอามาเล่ากันหลายเรื่องก็มาจากเล่มนี้นะครับและเล่มสุดท้ายนะครั้บพิมพ์ได้มาจากตอนที่ไปเที่ยวบ้านของคุณฮิวโก้
อืมอืมอืม โอ ครับ จักรพงษ์ใช่ไหม
วังจักรพงศ์ถูกต้องตั้งอยู่แถวท่าเตียนนะครับผม
อาครับ อืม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 
เป็นวังที่ทูลกระหม่อมเล็กเนี่ยใช้ในการเปลี่ยนเครื่องทรง
อืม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 
ก่อนที่จะเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
อืมอืมอืม
ปัจจุบันนี้เป็นที่อยู่ของคุณฮิวโก้นะครับแล้วก็คุณหญิง
ครับผม อืมอืมอืม
คุณแม่ของคุณฮิวโก้นะครับพระราชเลขาที่รัชกาลที่ 5 เนี่ย
อืม
ส่งให้กับเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะครับเล่มนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
อืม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  ครับ ครับ
ครับ